พระคาถาฉิมพลีเป็นคาถาที่คุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมท่านได้จากการนั่งสมาธิจิต เมื่อวันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย จากตำราได้เขียนบอกไว้ว่าเป็นคาถาที่ท่านท้าวสักกเทวราช หรือพระอินทร์ได้นำมาถวายแด่คุณแม่บุญเรือน ท่านให้สวดตามกำลังวัน เพื่อบูชาพระศิวลีมหาเถระหรือพระฉิมพลี จะเป็นมหาลาภมหาโชค มหาโภคทรัพย์ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสบสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการนั่นแล วิธีสวดให้สวดบูชาพระศิวลีเถระตามกำลังวัน วันอาทิตย์ให้สวดทั้งหมดหกจบ วันจันทร์สิบห้าจบ วันอังคารแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์สิบจบ พระคาถาฉิมพลีวิธีสวดตั้งนะโมก่อนสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชารีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพารีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นชาลีติฉิมพารีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่ง ขออัญเชิญบารมีอันสูงยิ่งของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติม จงสถิตสถาพรอยู่กับท่านทั้งหลาย แม้ประสงค์สิ่งใดจงสมประสงค์ทุกประการ และถึงพร้อมด้วยธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านด้วยกันเทอญ